สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับอ่าอย่างที่บอกล่วงหน้าไปแล้วนะครับ จันทร์ยี่สิบสี่นะก็จะเป็นตั๋วกาชาสิบห้าใบนะครับจากกิจกรรม SNS โคลาโบ นั่นเองนะครับ อันนี้มีคนถามเข้ามาแล้วนะว่าได้ทุกคนหรือเปล่านะครับ จริงๆเนี่ยมันเป็นกิจกรรม ยกเซิร์ฟอ่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นกิจกรรมแชร์รวมนะครับ แต่ว่าเขาแยกเป็นประเทศประเทศไปแล้วนะ อย่างของไทยก็จะเป็นเฉพาะของไทยนะอ่าของประเทศอื่น มันก็จะเป็นอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Twitter คือถ้าเกิดถึงเนี่ย ไอ ดี ญี่ปุ่นก็จะได้เหมือนกัน หรือ ไอ ดี นอกถ้าเขามีอ่ากิจกรรมที่ให้ทำก็สามารถที่จะได้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมี ไอ ดี ที่ไม่ได้รับหรือเปล่าก็คือไม่ได้แบบร่วมกับกิจกรรมนี้นะอาฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีก็ได้นะครับในบาง ไอ ดี ที่ไม่ได้รับซึ่งถ้าเกิดไม่ได้รับนะแสดงว่าไม่ใช่ ไอ ดี ไทยแล้วก็ ไอ ดี เป็นของประเทศอะไรก็ไม่รู้นะอ่าเพราะว่าคือมันจะมีเงื่อนไขของประเทศอื่นๆอันนี้คือภาษาเวียดนามหรือว่าเนี่ยเออนะอ่ะเพราะว่าล่าสุดตัวเกมเขาก็อ่าทำภาษาเวียดนามขึ้นมาคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าในกลุ่ม Ranger เวียดนามเนี่ยเขามีคนเล่นมากน้อยแค่ไหนอ่าแต่ว่าเมื่อไม่นานนะอ่าเกมก็มีอัปเดตในส่วนของภาษาเวียดนามเข้ามาเออก็งงๆอยู่กันนะครับอ่ะตู้กาชาเพิ่ม rate คู่เทพเดี๋ยวดูนิดนึงว่าอยู่ถึงวันไหนอ่ะเดี๋ยวผมขอสมัครก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลืมนะคือตั้งแต่ Guild War เปิดมานะผมเคยพลาดลืมสมัครไปสองทีนะ อ่าเพื่อนๆนี่ร้องกรี๊ดเลยนะครับอ่ะขอสมัครก่อน โอ้โห รอบนี้ตำนานอ่ะเดี๋ยวผมก็สมัครเข้าไปก่อนนะสมาชิกกิลผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปทักในกลุ่มนะครับให้จัดทีม Guild War หน่อยส่วนใหญ่ผมจะอ่าไม่ค่อยได้ให้อัปเดตจัดทีมเท่าไหร่นะอ่ะส่วนใครจะสมัครเข้ากิลนะครับก็มีสองโควต้านะ อ่าตัวเทพๆกิลเทพๆนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะคู่เทพนะครับอ่าเพิ่ม rate รอบสุดท้ายแล้วนะจบสี่ทุ่มคืนนี้แล้วก็ไปเรียบร้อยนะครับก็จะมีเพิ่ม rate ตัวอื่นๆมานะเป็นคู่สลับนะครับจนถึงจบรอบนะจบรอบนะครับก็เป็นอ่า วันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์นะครับ โอเคผมใส่หมดนะเนื่องจากว่า อ่ะส่วนการโครโบ Digimon อันนี้ก็คือภารกิจรายวันนั่นแหละของผมเดือนนี้ไม่ได้ไล่เก็บสักเท่าไหร่ โอ้โหเหลือสามวันนะของผมอ่ะครบอยู่โอเคนะแล้วเกิดกดรับปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นอ่ายี่สิบสามนะครับอันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่า ช่วย save ภารกิจไปได้หนึ่งวันในกรณีของคนที่เก็บไม่ครบนะ คือด้วยภารกิจของเดือนนี้อันนี้ขึ้นมายี่สิบสามโอเคอ่ะไอ้นี่หลักก็ได้กบม่วงมาอีกหนึ่งตัวครับซึ่งเดือนหน้านะ อ่านะเดือนหน้าก็น่าเปิดอยู่แต่เดือนนี้ขอเปิดก่อนละกันนะครับอ่ะใครที่ยังเปิดไม่ได้นะแต่มีทุนอยู่ครับอ่าอยากจัด Ranger Gear Pack นะก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้ก่อนนะครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกมีแค่ iOS นะครับถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby นะต้องหา iPhone ในแผ่นแล้วเปิดกาชากดรับ Ruby นะครับถ้าไม่เกี่ยว Android รับเองได้เลยนะครับอ่าเจ้านี้นะครับก็ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะใครอยากได้ร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยรวดเร็วครับต้องร้าน เอ ซี เค เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับเดือนหน้านะก็ stream คลิปทำอะไรบอกไปหมดแล้วนะครับว่าตัวแสงมืดใหม่ซึ่งตรงน่าจะตรงกับรอบของแสงใหม่นะครับมันมี ability ใหม่ซึ่งเราก็ยังไม่สามารถรู้ได้ว่าแบบจะเป็นลาลาลอยไหมหรือว่าจะเป็นอะไรที่โหดแค่ไหนรู้แค่ว่ามันเป็นของใหม่แน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยเดือนหน้าผมก็จะวางแผนไปเปิดนะรูบี้นะรูบี้เอาไปเปิดเดือนหน้าแล้วนะครับส่วนตั๋วเดี๋ยวเดือนนี้ผมก็จะจัด เพราะว่าอยากได้อยากได้ไทจิมากๆยามาโตะวันนี้รีวิวเก้าดาว max นะครับ พีร้อยเกียร์ตึงๆบอกเลยนะครับว่าสมใจผมแล้วเพราะว่าผมอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบตัวถึงเกียร์ถึงขนาดนั้นเนี่ยการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างลองไปดูในคลิปแล้วกัน อ่าถือว่าได้คลายข้อสงสัยแล้วนะ อ่าฉะนั้นไอดีนี้ของผมเนี่ยผมเปิดได้ยามาโตะสองตัวแล้วบวกหนึ่งไปแล้วอ่ะได้ซ้ำมาก็ทำบวกอีกเออไม่ต้องกลัวนะครับได้ซ้ำทำเป็นเก้าดาวอีกหนึ่งชุดไปไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ตัดมาไทจิ เอออ่ะเพื่อนๆเปิดได้อะไรกันบ้างมาบอกกันนิดนึงใครที่ไม่ได้ก็มาแจ้งนิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าคือกิจกรรมมันเป็นยกเซิร์ฟ อ่าพอกิจกรรมเป็นยกเซิร์ฟเนี่ยก็น่าจะได้ทุก ไอ ดี นะครับแต่แค่เขาแยกกิจกรรมของแต่ละประเทศเพราะว่าเผื่อแบบบางประเทศไม่ถึงภารกิจทำไม่ผ่านอย่างนี้นะพวกแชร์อะไรประมาณนี้นะมันก็จะได้รางวัลไม่เท่ากันแต่ของเรานี่คือได้ tier สูงสุดเลย อ่านะก็กราบขอบคุณทุกคนนะที่แบบว่าพอจะร่วมทำอะไรกันจริงจังก็ทำได้นะอันนี้คือวันเดียวแชร์กันพันห้าครับคือตอนแรกคิดว่าโอ้ไม่มีแล้วมั้งดูเกมเงียบๆนะครับ แต่จริงๆเพื่อนๆก็ยังอยู่กันในเกมค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแหละ อ่าอย่างที่บอกครับเขาวงกตนี่แสนกว่า ไอ ดี นะก็น่าจะเป็น ไอ ดี ไทย โอ้หลายหมื่นอะยังไงก็เกินครึ่งนะ ไอ ดี ไทยเยอะมากครับเพราะว่าหนึ่งคนน่าจะสร้างกัน สี่ห้า ไอ ดี เป็นค่าเฉลี่ยนะใช้คำว่าเป็นค่าเฉลี่ยแล้วกันนะ โอ้โหอ่ะดูดิไทจิ อยากได้ก็ไม่ออก อ่ะส่วนเกียร์ของเดือนหน้าเนี่ยไอดีหลักของผมผมใช้คำว่าตามสภาพนะคือผมก็จะแน่นอนครับเน้น Ranger ก่อนนะครับเพื่อที่จะรีวิวด้วยใช้งานด้วยนะครับคือเกียร์เนี่ยผมพอจะมีเกียร์เดิมๆอยู่แล้วว่าก็เลยโอ้โหไม่ออกว่ะแย่มาก อ่ะเดี๋ยวดูดิมีอะไรที่มันจะหาตั๋วเพิ่มได้บ้างไหม ไม่เหลือซากแล้วครับ bye bye ไทจิและไอดีหลักนะอย่างเงี้ยผมก็ถามว่าผมชอบไทจิไหมชอบครับอยากได้ไหมอยากได้ครับแต่ว่าก็ต้องทำใจนะเพราะว่ามันไม่มาครับมันไม่มาก็คงต้องตามนั้นนะเออนะครับอ่ะเดือนนี้ผมก็ใช้ยามาโตะอ่ะเพราะว่ารีวิวไปแล้วเนี่ยเฮ้ยยามาโตะ ก็แจ่มอยู่เหมือนกันนะโอ้แต่ว่าเอาจริงๆก็อยากได้ไทจิแต่ก็ ถ้าสมมติผมลงทุนสามร้อยรูบี้ ไม่เอาดีกว่าเอาไปเปิดเดือนหน้าอ่ะ bye bye แล้วไทจินะอ่ะส่วน puzzle ก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วกันนะคือเพิ่ม rate มันคู่เทพมันรอบสุดท้ายแล้วนะครับอ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวสักอ่า ยี่สิบห้าพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวคงจะมีตู้อื่นมาน่าจะเป็นตู้สลับฟันปลานะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นตู้อะไรนะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สามนะครับ อ่าได้หมดนะเพราะว่า ไอ ดี รองผมทั้งหมดครับเป็น ไอ ดี ไทยนั่นเองนะครับ อ่ารูบี้นะครับก็จะเก็บไปเปิดเดือนหน้าอันนี้เน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าด้วยรอบนี้เนี่ยโคลาโบมันจบวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดใช่ไหมส่วนเพิ่ม rate โอ้โหได้ตั๋วมาอีกสองใบนะครับส่วนเพิ่ม rate เนี่ยอ่ามันจะมาในวันสุดท้ายของทุกๆเดือนตอนสี่ทุ่มนะครับฉะนั้นเนี่ยเพิ่ม rate มันจะมาเป็นวันอาทิตย์ที่สามสิบตอนสี่ทุ่มอ่านะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้านะเห็นหน้าเห็นตา Ranger นะครับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องรีบเปิดอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ว่าเพิ่ม rate เนี่ยอ่าคือ Ranger ใหม่มาศุกร์นี้นะครับแต่เพิ่ม rate จะเป็นสี่ทุ่มของวันอาทิตย์ อ่านะครับฉะนั้นเนี่ยอ่าอาจจะรอหน่อยก็ได้นะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยไม่มั่นใจครับเพิ่ม rate คู่เทพ คือไม่ได้ดิเราต้องใช้คำว่าเพิ่ม rate เพิ่ม rate คือมันจะต้องเป็นตัวปกติตัวหนึ่งอ่ะซึ่งน่าจะต้องเป็นตัวที่เก่งที่สุดโอ้โหแต่ว่าตัวปกติเราก็ไม่ได้คาดหวังนะว่ามันจะเก่งอะไรขนาดนั้นครับคู่กับแสงมืดใหม่อ่ะซึ่งก็คาดเดาว่าเป็นแสงใหม่อ่ะเราเรียกเป็นแสงใหม่เลยก็ได้มาคือผมต้องบอกก่อนนะผมยังไม่รู้ข้อมูลตรงนี้ อ่านะครับเผื่อมันจะพลิกล็อกนะอ่ะตกกระชากแรกไปหมดแล้วครับ อ่าส่วนรูบี้แน่นอนครับเดี๋ยวมีหกร้อยนะครับเอาไปเปิด อ่าไปเปิดเดือนหน้านะเพราะว่าแน่นอนครับคือตัวใหม่ความสามารถใหม่แอบคาดหวังอะว่ามันจะต้องติด meta เออต้องติดตั้งทีนึงนะเพราะว่าที่ผ่านมาสองตัวเนี่ยซารี่ไอดอลนะครับกับตัวของอ่าบราวมืดสามทหารเสือเนี่ยคือความเก่งมันก็ยังแบบเก่งกลางๆ อ่าไม่ใช่ว่ากลางนะใช้ดีนะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบโหดจัดชนิดที่ว่าแบบเอ้ยต้องมีต้องทำเก้าดาว max ก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะอ่านะครับแล้วก็ในลีกระดับสูงครับท็อปตั้งนานก็ยังเจอค่อนข้างน้อยหรือเจอแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความน่ากลัวขนาดนั้นนะ อ่ะดูตรงแล้วไม่ออกนะครับอันนี้ผมรูบี้เอาไปเปิดเดือนหน้านะเกียร์เดือนนี้ถามว่าน่าเปิดไหมคือถ้าไม่มีอัปเกรดห้าสมมุติว่าเรามีโดนแน่นอนกันพอสมควรแล้วนะแล้วก็ไม่มีอัปเกรดห้าเนี่ยเดือนนี้ค่อนข้างน่าเปิดเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าซัมเมอร์ไม่มีโดนแน่นอนนะครับ อ่าเดือนหน้าซัมเมอร์ก็จะไปรอลุ้นนะครับอ่าโดนแน่นอนนะลูกบอลชายหาดแปดดาวครับส่วนจะมีเกียร์ชิ้นใหม่มาไหม ไม่รู้ครับอ่ะไอที่สามก็ไม่ได้นะ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี ห้านะครับอ่า ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี ครึ่งบนคือผมจะแบ่งเป็น ไอ ดี ครึ่งบนกับครึ่งล่างนะเพราะว่าอ่าบางรอบน่ะมันจะแบบครึ่งบนได้ดีนะครับอ่าบางรอบครึ่งหลังได้ดีนะซึ่งรอบนี้ ไอ ดี ที่ผมได้ อ่าเอาโบนัส login ผม อ๋อไม่ได้เข้าเกมมาเหรอเนี่ย เอ๊ะ ไอ ดี นี้ผม login ช้าหรือว่าเนี่ยเอาวันนี้วันที่ยี่สิบสี่โอเคไม่ได้ login ช้าเออนึกว่า login ช้านะครับคืออย่างรอบนี้ ไอ ดี ที่ผมได้ไทจินะครับ ไอ ดี สองได้ไทจิเออโหดเลยนะครับทำเก้าดาว max เลยนะครับ ไอ ดี สี่ได้ไทจิมาทำเก้าดาวไปร้อยสิบนะครับก็บินขึ้นตำนานเลยเรียกได้ว่าช่วยเสริมภาคพื้นได้ดีพอทำปุ๊บเนี่ยขึ้นตำนานได้เลยคือเรียกได้ว่าเฮ้ยมันช่วยยันหน้าป้อมนะกับ stun เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆอันนี้ทำคลิปให้ดูหมดแล้วนะขึ้นตำนานไปแล้วครับ ไอ ดี สี่นะครับแล้วก็ ไอ ดี หกเปิดได้นะครับแล้วก็ ไอ ดี เก้าเปิดได้ ไอ ดี เก้านี่คือได้คู่เลยไทจิกับยามาโตะสรุปรอบนี้ผมมีสี่ ไอ ดี นะที่ได้ไทจินะครับอนอกนั้นคือได้ยามาโตะหมดเลยมี ไอ ดี แปดที่ยังไม่ได้เลยเลยครับแล้วก็ซีรีส์ ไอ ดี แฟนนะเออทั้ง ไอ ดี ลึกลับนะแล้วก็ ไอ ดี ขโมยแฟนก็ยังไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งอ่ะซึ่งก็เหมือนกันนะคงจะเปิดรอบสุดท้ายนะครับ อ่าสังเกตนะครับว่า Ruby นะครับ ไอ ดี ต่างๆของผมเนี่ยเก็บนะคือเดือนหน้าก็จะเอา Ruby ไปเปิด Ranger แหละเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า step ของผมคือเอาตั๋วกาชาไปเปิด Ranger นะครับแล้วก็ Ruby จะเปิดเกียร์หรือเปิดกบอ่ะยังไงก็ได้ตามความชอบแต่ว่าด้วยผมอะยังไงก็ต้องรีวิวครับคือนำมาใช้เองอะมันจะรู้สึกได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็เกียร์ด้วยไงสมมติว่าแบบเฮ้ยเกียร์เรามีอยู่เท่านี้จริงๆนะครับ อ่าใช้งานมันจะแบบพอได้ไหม อ่ะขอให้ซื้อได้สักตัวนึงเถอะนะ ไม่รู้ซื้อไว้หมดหรือยังครับ ไม่ได้ครับซื้อเกลี้ยงเลยรอบนี้คือ อย่างที่บอกครับว่าคอมโบคอมโบอ่ะ ถ้าขึ้นเก้าดาวเราได้หยุดห้านะครับมันก็ ดีอ่ะใช้คำว่าก็ใช้ดีอ่ะ อ่านะเพราะว่าตัว combo หยุดห้าเราเริ่มจะมีกันหลายตัวแล้วไงแล้วก็มีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะอ่ารอบโคโนซึบะนะทั้งอาควานะครับแล้วก็เมกุมินนะนะครับหรือว่าใครมีตั้งแต่เอเรนนะครับ อ่ารีไวนะครับรีไวคนก็ถามเยอะมากนะคือรีไวหลักๆเนี่ยการใช้งานแบบจริงจังมันก็ไม่ได้แบบดีนะคือส่วนใหญ่ก็จะเป็น combo นะครับอ่าหยุดห้าวินาทีหรือบางคนก็มองว่าตัด heal ซึ่งผมเอาไปทดสอบอะตัด heal ผมก็ยังรู้สึกว่าก็ยังเฉยๆนะ อ่ายกเว้นว่าตัวถึงเกียร์ถึงเนี่ยอย่างที่บอกตัวถึงเกียร์ถึงเนี่ยความรู้สึกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยรีไวถ้าตัวถึงเกียร์ถึงเนี่ยก็น่าจะใช้ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอ่าแต่ว่าด้วย combo นะด้วยตัด heal นะครับรีไวก็จะใช้กันเยอะ อ่าแต่เอเลนคือก็เห็นเห็นอยู่นะครับ ว่าถ้ามันตัวถึงเกียร์ถึงคือขนาดตัวไม่ถึงเกียร์ไม่ถึงยังข้ามไปนู่นเลยครับ โอ้ไม่ได้แล้วครับอ่ะซึ่งผมก็ต้องกลั้นใจนะคือไม่ได้ก็ไม่ได้ครับเราเราอย่าไปยึดติดอย่าไปผูกมัดกับรอบใดรอบหนึ่งนะคืออย่างอนิเมะที่ชื่นชอบนะครับก็ถ้าสมมุติแบบใจเรารักแบบรักบ้างจริงอ่ะก็จัดไปเลยครับ เจ็ดพัน รูบี้แล้วก็เลือกไปเลยนะตัวที่ต้องการนะเออมันก็ต้องมองในมุมนั้นครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยเราไม่คิดเยอะนะครับก็เดี๋ยวมันก็ต้องมี Ranger ตัวใหม่ๆเข้ามาหรือเดี๋ยวก็ต้องมีอนิเมะที่เราชอบเข้ามานะอ่ะซึ่งรอบ collabo อีกรอบนึงถัดไปก็จะเป็นสิงหานะอ่ะเดือนหน้ากรกฎาคมไม่ใช่รอบ collabo นะครับ ก็ไปรับตัวปกตินะแล้วก็ตัวแสงมืดใหม่ของตัวเกมแล้วก็โค้ดแพ็คต่างๆนะอ่ะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีครับอ่าให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับซึ่งนะใครยังไม่ได้ครับยังจัดอยู่นะต้องการจัดนะครับ Ranger อ่าเกียร์แพ็คนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกมีแค่ iOS นะครับอ่าทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby นะต้องเติมจากระบบไหนรับจากระบบนั้นครับอันนี้เป็น iOS นะต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby กันนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยอ่ะใครอยากได้ร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยรวดเร็วครับต้องร้าน ACK นะครับเดี๋ยวผมไปในร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะใครพร้อมรีบไปจัดเลยนะแล้วขอให้ได้นะ Ranger กับเกียร์ตามที่ต้องการนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ